นี่ก็เป็นแหนบนะฮะ Revo 4 Win นะครับแหนบ Revo 4 Win คู่นี้จะส่งไปภูเก็ตนะครับ ชุดนี้เป็นแหนบของตัวเชฟนะครับแหนบสองงอของเชฟ ก็จะมีพร้อมลูกยางพร้อม สาลงสแลกอะไรต่างๆ นานานะฮะคู่นี้ก็จะบินไป บินไปไหนอ่ะบินไปนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นกระทะนะครับ กระทะคู่หนึ่งเป็นกระทะปั๊มนะครับ ก็เอาไปแบกน้ำหนัก 2 ตันครึ่ง ไม่เกิน 3 ตันก็พอไหวนะครับ กระทะปั๊ม โอเคของเราส่งให้นะครับ นี่ก็จะมีอีกนะครับ สำหรับอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับนะฮะก็มีส่งของทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหนบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มีคนช่วยยกวะนะ โอเค เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทะเป็นแหนบเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับนะฮะแต่ของผมมันไม่มีปลายทางนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ วันนี้เราก็เลิกงานละวันเสาร์นะครับรถเพิ่งออกไปหมดแล้วเคลียร์รถเรียบร้อยของก็ส่งทุกวันนะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่มีปลายทางแต่ของเราส่งแน่นอนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสั่งของมาได้แน่นอนยกเว้นผมลืม <laughs> หรือว่าออเดอร์เยอะพอดีวันนี้ได้น้องปามาช่วยนะครับ น้องปาเข้ามาช่วยก็เลย ส่งของได้ไวขึ้นนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ โช้คนะฮะกระทะอยากได้แบบไหน อยากได้แหนบแบบไหนก็บอกเราได้นะ เราดูแลให้ได้นะครับ